ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดอ่างเข้าครัวอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาทำเมนูที่ ต้องบอกว่าเป็นเมนูแบบว่าอาหารโบราณนะฮะแต่ว่าเราเอามาประยุกต์ให้เข้ากับปัจจุบันมากขึ้นนะฮะนั่นก็คือเมนูยำส้มโอนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ายำส้มโอฉบับติดอ่างนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะฮะอันนี้เป็นหมูที่เรารวนเข้าไว้ ตามด้วยหอมแดง ใส่น้ำปลานะฮะ น้ำปลานิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยนะคะ กุ้งแห้งนะคะ อ่ะต่อมาก็บีบมะนาวใส่ลงไป ต่อมาก็ใส่ส้มโอนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยถั่วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะอันนี้เป็น หอมแดงนะฮะ แล้วก็มีหมูสับแล้วก็กุ้งแห้ง อร่อยนะฮะ แต่ต้องทานคู่กับเนื้อส้มโอไปด้วย อร่อยมาก ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองเอาไปทำดูนะฮะเดี๋ยวนิกจะทิ้งสูตรไว้ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ลองเอาไปทำแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันดูนะฮะแล้วก็อาทิตย์หน้านั้นนิกจะมีเมนูอะไรมาฝากต้องคอยติดตามชมกับรายการติดอ่างเข้าครัวทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ติดอ่าง Channel ภูมิใจเสนอ ติดอ่างเข้าครัว